ทักษะมวยไทย หมายถึงความสามารถในการใช้ร่างกายทุกส่วน ในการต่อสู้ป้องกันตัวได้แก่หมัดเท้าเข่าศอก ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญสี่ส่วนที่ใช้ในการรุกและรับ โดยการฝึกต้องอาศัยหลักการจดมวยที่ถูกต้อง การกำหมัดให้แน่น การวางน้ำหนักตัวที่มั่นคง และการเคลื่อนไหวสัมพันธ์กันระหว่างมือและเท้า มีรายละเอียดดังนี้ ทักษะที่หนึ่ง การใช้หมัด หมัดเป็นอาวุธพื้นฐานที่ใช้โจมตีและป้องกันในระยะใกล้ โดยต้องกำหมัดแน่นและใช้แรงจากการหมุนลำตัว การใช้หมัดตรง วิธีปฏิบัติการใช้หมัดตรง ซ้าย จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวย เหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าเล็กน้อย จังหวะที่สามชกหมัดซ้ายตรงไปข้างหน้าแขนตรงและสันหมัดขนานพื้น พร้อมบิดสะโพกและไหล่ตามหมัดเพื่อเพิ่มแรงเป้าหมายคือใบหน้าหรือลำตัว จังหวะที่สี่ถอยเท้าซ้ายกลับยืนในท่าจดมวยเช่นเดิม วิธีปฏิบัติการใช้หมัดตรง ขวา จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวย เหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าเล็กน้อย จังหวะที่สามชกหมัดขวาตรงไปข้างหน้าแขนตรงและสันหมัดขนานพื้น พร้อมบิดสะโพกและไหล่ตามหมัดเพื่อเพิ่มแรงเป้าหมายคือใบหน้าหรือลำตัว จังหวะที่สี่ถอยเท้าซ้ายกลับยืนในท่าจดมวยเช่นเดิม การใช้หมัดเหวี่ยง วิธีปฏิบัติการใช้หมัดเหวี่ยง ซ้าย จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวย เหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าเล็กน้อย จังหวะที่สามเหวี่ยงหมัดซ้ายจากด้านข้างเข้าเป้าหมายงอศอก ประมาณ เก้าสิบ องศา และสันหมัด ขนานพื้น พร้อมบิดสะโพกและไหล่ตามหมัดเพื่อเพิ่มแรงเป้าหมายคือขากรรไกรหรือขมับ จังหวะที่สี่ถอยเท้าซ้ายกลับยืนในท่าจดมวยเช่นเดิม วิธีปฏิบัติการใช้หมัดเหวี่ยง ขวา จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวย เหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าเล็กน้อย จังหวะที่สามเหวี่ยงหมัดขวาจากด้านข้างเข้าเป้าหมายงอศอก ประมาณ เก้าสิบ องศา และสันหมัด ขนานพื้น พร้อมบิดสะโพกและไหล่ตามหมัดเพื่อเพิ่มแรงเป้าหมายคือขากรรไกรหรือขมับ จังหวะที่สี่ถอยเท้าซ้ายกลับยืนในท่าจดมวยเช่นเดิม การใช้หมัดเสย วิธีปฏิบัติการใช้หมัดเสย ซ้าย จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวย เหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าเล็กน้อย จังหวะที่สามเย่อเข่าลงเล็กน้อยชกหมัดซ้ายจากล่างขึ้นบน โดยใช้แรงจากขา และลำตัวพร้อมบิดสะโพกและไหล่ตามหมัดเพื่อเพิ่มแรงเป้าหมายคือปลายคาง จังหวะที่สี่ถอยเท้าซ้ายกลับยืนในท่าจดมวยเช่นเดิม วิธีปฏิบัติการใช้หมัดเสย ขวา จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวย เหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าเล็กน้อย จังหวะที่สามเย่อเข่าลงเล็กน้อยชกหมัดขวาจากล่างขึ้นบน โดยใช้แรงจากขา และลำตัวพร้อมบิดสะโพกและไหล่ตามหมัดเพื่อเพิ่มแรงเป้าหมายคือปลายคาง จังหวะที่สี่ถอยเท้าซ้ายกลับยืนในท่าจดมวยเช่นเดิม ทักษะที่สอง การใช้เท้า เท้าเป็นอาวุธที่ใช้ในระยะกลางและระยะไกล ต้องอาศัยความแม่นยำความเร็วและความสมดุล การใช้เท้า วิธีการใช้เท้าเตะตรง การเตะตรง ซ้าย จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวย เหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวเท้าขวามาด้านหน้า จังหวะที่สามเตะเท้าซ้ายขึ้นตรง พร้อมแขนซ้ายเหวี่ยงลงเพื่อเพิ่มแรง จังหวะที่สี่วางเท้าซ้ายลงด้านหลังและถอยเท้าขวาตามกลับสู่ท่าจดมวยเช่นเดิม การเตะตรง ขวา จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวย เหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวซ้ายมาด้านหน้าเล็กน้อย จังหวะที่สามเตะเท้าขวาขึ้นตรง พร้อมแขนซ้ายเหวี่ยงลงเพื่อเพิ่มแรง จังหวะที่สี่วางเท้าขวาลงกลับสู่ท่าจดมวยเช่นเดิม วิธีการใช้เท้าเตะเฉียง การเตะเฉียง ซ้าย จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวย เหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวเท้าขวามาด้านหน้า จังหวะที่สามเตะเท้าซ้ายขึ้นขึ้นเฉียง สี่สิบห้า องศา พร้อมแขนซ้ายเหวี่ยงลงเพื่อเพิ่มแรง จังหวะที่สี่วางเท้าซ้ายลงด้านหลังและถอยเท้าขวาตามกลับสู่ท่าจดมวยเช่นเดิม การเตะเฉียง ขวา จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวย เหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวซ้ายด้านหน้าเล็กน้อย จังหวะที่สามเตะเท้าขวาขึ้นเฉียง สี่สิบห้า องศา พร้อมแขนซ้ายเบี่ยงลงเพื่อเพิ่มแรง จังหวะที่สี่วางเท้าขวาลงกลับสู่ท่าจดมวยเช่นเดิม ทักษะที่สาม การใช้เข่า เข่าเป็นอาวุธสำคัญในระยะประชิด ใช้ทำลายสมดุลของคู่ต่อสู้และสร้างแรงปะทะรุนแรง การใช้เข่าตรง การใช้เข่าตรง ซ้าย จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวย เหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวเท้าขวามาด้านหน้า จังหวะที่สามแทงเข่าซ้ายขึ้นตรงปลายเท้าเหยียดตรงชี้ลงพื้นเป้าหมายคือลำตัวคู่ต่อสู้ จังหวะที่สี่วางเท้าซ้ายลงด้านหลัง จังหวะที่ห้าเท้าขวาก้าวถอยหลังกลับสู่ท่ายืนจดมวยเช่นเดิม การใช้เข่าตรง ขวา จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวย เหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้า จังหวะที่สามแทงเข่าขวาขึ้น ตรงปลายเท้าเหยียดตรงชี้ลงพื้นเป้าหมายคือลำตัวคู่ต่อสู้ จังหวะที่สี่วางเท้าขวาลงด้านหลังกลับสู่ท่ายืนจดมวยเช่นเดิม การใช้เข่าเฉียง การใช้เข่าเฉียงซ้าย จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวย เหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวเท้าขวามาด้านหน้า จังหวะที่สามแทงเข่าซ้ายขึ้นเฉียงทะแยง สี่สิบห้า องศาปลายเท้าเหยียดตรงชี้ลงพื้นเป้าหมายคือชายโครงหรือหน้าท้อง จังหวะที่สี่วางเท้าซ้ายลงด้านหลัง จังหวะที่ห้าเท้าขวาก้าวถอย หลังกลับสู่ท่ายืนจดมวยเช่นเดิม การใช้เข่าเฉียง ขวา จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวย เหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้า จังหวะที่สามแทงเข่าขวาขึ้นเฉียงทะแยง สี่สิบห้า องศาปลายเท้าเหยียดตรงชี้ลงพื้นเป้าหมายคือชายโครงหรือหน้าท้อง จังหวะที่สี่วางเท้าขวาลงด้านหลังกลับสู่ท่ายืนจดมวยเช่นเดิม ทักษะที่สี่ การใช้ศอก ศอกเป็นอาวุธที่เฉียบคมและรุนแรง ใช้ในระยะใกล้เพื่อเปิดแผลและสร้างความได้เปรียบ การใช้ศอก การใช้ศอกตี การใช้ศอกตี ซ้าย จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวย เหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้าเล็กน้อย จังหวะที่สามฟันศอกซ้ายในแนวเฉียงคว่ำศอกลงจากบนลงล่างบิดสะโพกและไหล่ตามศอกปลายเท้าซ้ายเปิดบิดเพื่อเพิ่มแรง จังหวะที่สี่ถอยเท้าซ้ายกลับสู่ท่ายืนจดมวยเช่นเดิม การใช้ศอกตี ขวา จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวย เหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้าเล็กน้อย จังหวะที่สามฟันศอกขวาในแนวเฉียงคว่ำศอกลงจากบนลงล่างบิดสะโพกและไหล่ตามศอกเพื่อเพิ่มแรง จังหวะที่สี่ถอยเท้าซ้ายกลับสู่ท่ายืนจดมวยเช่นเดิม การใช้ศอกตัด การใช้ศอกตัด ซ้าย จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวย เหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้าเล็กน้อย จังหวะที่สามฟันศอกซ้ายในแนวขวางจากซ้ายไปขวาบิดสะโพกและไหล่ตามศอกเพื่อเพิ่มแรง จังหวะที่สี่ถอยเท้าซ้ายกลับสู่ท่ายืนจดมวยเช่นเดิม การใช้ศอกตัดขวา จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวยเหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้าเล็กน้อย จังหวะที่สามฟันศอกขวาในแนวขวางจากขวาไปซ้ายบิดสะโพกและไหล่ตามศอกเพื่อเพิ่มแรง จังหวะที่สี่ถอยเท้าซ้ายกลับสู่ท่ายืนจดมวยเช่นเดิม การใช้ศอกงัด การใช้ศอกงัด ซ้าย จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวยเหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้าเล็กน้อย จังหวะที่สามฟันศอกซ้ายในแนวตรงจากล่างขึ้นบนบิดสะโพกและไหล่ตามศอกเพื่อเพิ่มแรง จังหวะที่สี่ถอยเท้าซ้ายกลับสู่ท่ายืนจดมวยเช่นเดิม การใช้ศอกงัด ขวา จังหวะที่หนึ่งยืนในท่าจดมวยเหลี่ยมขวา จังหวะที่สองก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้าเล็กน้อย จังหวะที่สามฟันศอกขวาในแนวตรงจากล่างขึ้นบนบิดสะโพกและไหล่ตามศอกเพื่อเพิ่มแรง จังหวะที่สี่ถอยเท้าซ้ายกลับสู่ท่ายืนจดมวยเช่นเดิม